เรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ ความบกพร่องจากการกระทำของบุคคล Fault of Person ครับ ผลที่ได้จากการ ที่คนมีนิสัยไม่พึงปรารถนาและถูกสั่งสม โดยสภาพแวดล้อมเป็นเหตุให้บุคคลแสดง พฤติกรรมออกมาด้วยความบกพร่อง เช่น การกระทำด้วยความประมาทนะครับ การกระทำด้วยอารมณ์รุนแรง ตระหนักถึง ความตื่นเต้น ขาดความยั้งคิด ไม่คำนึงถึงหนทางปฏิบัติที่ปลอดภัย พฤติกรรมเหล่านี้เมื่อแสดงออกมาแล้ว ก็จะเป็นเหตุให้เกิดการกระทำ ซึ่งมีผล ต่อเนื่องไปถึงอันตรายที่เกิดขึ้น เกิดการขัดข้องทางอุปกรณ์กลไก หรือความไม่ปลอดภัยในทางปฏิบัติงานโดยตรงได้นะครับ มาดูอีกตัวนะครับ การกระทำที่ไม่ปลอดภัย หรือ อันตรายที่เกิดจาก ข้อขัดข้องของกลไก และสิ่งแวดล้อม Unsafe Act and or Medical or Physical or Physical Hazard นะครับ เมื่อบุคคลแสดงพฤติกรรมผิดพลาด บุคคลหรือกลไกนั้น ย่อมอยู่ในฐานะที่ไม่ปลอดภัย อย่างเช่น การติดเครื่องโดยไม่มี การเตือน นะครับ การทำการบินในท่าที่เสี่ยงอันตราย ผิดวินัยการบิน ไม่สวมหมวก นิรภัยการบิน เป็นต้นนะครับ และหากการกระทำ เกิดจากบุคคล ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ต่อการซ่อมบำรุงอุปกรณ์กลไก อุปกรณ์นั้น ย่อมทำงานผิดพลาด ได้ง่ายเหมือนกันนะครับ เรามาดูอีกตัวนะครับ ตัวที่สี่คืออุบัติเหตุ accident นะครับ accident เมื่อมีการกระทำใดๆที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นอันตราย อุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้ง่าย เช่น การติดเครื่องยนต์โดยไม่ระมัดระวังใบพัดอาจฟันสิ่งของ สิ่งหรือสิ่งกีดขวาง ได้ เช่นกันนะครับ เช่น อาจจะบิน ชนต้นไม้หรือ ชนดินหรือเครื่องยนต์ไฟไหม้ในอากาศได้เป็นต้นนะครับ ตัวสุดท้ายคือ การบาดเจ็บครับ injury ครับ อุบัติเหตุตัวนี้ครับที่เกิดขึ้นย่อมส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บพิการและการเสียชีวิตและการสูญเสียที่ มีมูลค่ามหาศาลได้นะครับ ลองลองมาดูทฤษฎีของโดมิโนนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่คือ กำพืชการถูกสั่งสมจากสภาพแวดล้อมนะครับ เราดูตัวที่สองนะครับ ความบกพร่องจากการกระทำครับ ดูตัวที่สามนะครับ การกระทำที่ไม่ปลอดภัยนะครับคือตัวนี้นะครับการกระทำที่ไม่ปลอดภัยหรืออันตรายที่เกิดจากการขัดข้องของอุปกรณ์กลไกสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ ดูตัวที่สี่นะครับ อุบัติเหตุนะครับ accident ตัวที่ห้าคือครับ injury คือ การบาดเจ็บนะครับลักษณะของการ ทฤษฎีของโดมิโนครับตัวที่หนึ่งล้มตัวที่สองล้มตามสามล้มสี่ล้ม ห้าล้มผลออกมาคือ เกิดการบาดเจ็บความพิการการเสียชีวิตนะครับ เรามาดูต่อนะครับ กำพืช และการถูกสะสมจากสภาพแวดล้อม ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองคือ ความบกพร่องจากการกระทำของบุคคลนะครับ มาดูตัวที่สามครับ การกระทำที่ไม่ปลอดภัย ถ้าเรานำตัวที่สามออกนะครับอุบัติเหตุ และการได้รับการบาดเจ็บ จะเป็นยังไงครับมาดูต่อครับ นะครับ กำพืชนะครับ และการถูกสะสมทางสภาพแวดล้อมนะครับ ในกรณีตัวที่หนึ่งล้ม นะครับ ตัวที่หนึ่งล้ม ตัวที่สองก็ล้มตาม ต่อมาเราได้นำตัวที่สามออกคือการกระทำที่ไม่ปลอดภัย และหรืออันตรายที่เกิด การขัดข้องของยนต์กลไกสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ตัวที่สามครับได้เราเอาออกแล้ว ตัวต่อมาตัวที่สี่อุบัติเหตุก็อาจจะไม่เกิดขึ้น นะครับ และ การบาดเจ็บล้มตายก็เสียชีวิตก็จะไม่มีนะครับ